เรามาทำเต้าเจี้ยวหลนกันครับ องค์ประกอบของเต้าเจี้ยวหลนจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันตั้งแต่อันแรกสุดเลยก็คือ หมูสับครับ หมูสับแล้วก็อีกอันนึงก็คือกุ้งสับนะครับ กุ้งสับหยาบๆก็พอนะครับ เป็นกุ้งสด องค์ประกอบต่อไปนะครับ ก็คือเต้าเจี้ยวขาวครับ เต้าเจี้ยวขาวเนี่ยก็จะเป็นเต้าเจี้ยวที่ซื้อในตลาดนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบนึงซึ่งไม่ใช่เต้าเจี้ยวที่ขายเป็นขวดตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยน้ำหมักเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะเค็มเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อเต้าเจี้ยวขาวจากตลาดขายเป็นถุงๆครับ ครึ่งกิโลก็ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ กะทิครับ กะทิเราก็ใช้กะทิกล่องได้นะครับ ซึ่งก็เอามาแล้วเดี๋ยวเราก็จะพยายาม ผัดมันก่อนนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือไข่ไก่ครับผม ไข่ไก่อีกหนึ่งฟอง หรือใครอยากจะให้มันมันอีกหน่อยก็สองฟองก็ได้นะครับ ในส่วนของเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เราก็เริ่มกันด้วย น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับผม และนอกนั้นก็ยังมีพริกสวนสีต่างๆนะครับ ทั้งสีส้มสีแดงสีเขียวเพื่อความสวยงามในการทำหลนนะครับ แล้วก็ยังมี ใบมะกรูดซอยครับผม แล้วก็ หอมแดงซอย ก็ทั้งหมดนี้จะใส่ในระหว่างที่เราทำหลนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นทำหลนกันนะครับ แต่อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเราต้องจัดการตัวเต้าเจี้ยวขาวกันก่อนครับ เราเอาเต้าเจี้ยวขาวมาเฉพาะตัวเต้าเจี้ยวเองนะครับ ไม่ต้องเอาตัวน้ำมันมา เราเอามาใส่ครกครับ แล้วก็จัดการตำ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 ให้ละเอียดซะก่อนนะครับ เมื่อตำตำเต้าเจี้ยวจนละเอียดดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เต้าเจี้ยวออกมาในลักษณะของเต้าเจี้ยวบดนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลย ผมก็จะใช้เต้าเจี้ยวที่เราบดไปเรียบร้อยแล้ว มาผสมกับเนื้อหมูกันก่อนเลยครับ พยายามผสมครับ ให้ทั้งเนื้อหมูและก็เต้าเจี้ยวเข้ากันให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่ารสชาติของเนื้อหมูกับเต้าเจี้ยวจะได้กลมกลืนกันดีๆ ก็ถือซะว่าเป็นการหมักเนื้อหมูกับเต้าเจี้ยวไปในตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้งกระทะกันได้เลย เพื่อที่จะเริ่มต้นด้วยการผัดกะทิก่อนครับ หลังจากใส่กะทิลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หมูที่หมักกับเต้าเจี้ยวเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ตามลงไปได้เลยนะครับ ก่อนที่มันจะร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็พยายามยีหมูให้กระจายทั่วๆนะครับ ทั่วๆกระทะจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นกะทิในกระทะก็จะค่อยๆร้อนขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆดูไปคนไปเรื่อยๆ อย่าให้มันไหม้แล้วกันนะครับ เราใช้ไฟกลางๆนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆให้หมูสุกช้าๆนะครับ เราก็คอยสังเกตได้เลยนะครับ ว่าตัวเนื้อหมูเนี่ยเริ่มไม่เป็นสีชมพูแล้วนะครับ เริ่มเป็นสีขาวแล้ว ก็แสดงว่าเนื้อหมูสุกขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกระทะเริ่มร้อนเราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงได้เลย เริ่มต้นกันที่ตัวน้ำปลาครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็น้ำตาลปี๊บครับผม ในระหว่างที่เราทำเราก็ชิมไปด้วยนะครับแล้วก็ค่อยๆดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเค็มเกินไปเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บตัดเข้าไปหน่อยเพื่อที่ว่าจะได้เกิดความสมดุลในรสชาติของหลนที่เรากำลังทำนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่จะใส่ส่วนประกอบอื่นๆครับเริ่มกันด้วยพริกซอยครับผม หอมแดงซอยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใบมะกรูดซอยครับผม และเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถึงเวลาใส่กุ้งสดครับเพราะว่ากุ้งสดสุกเร็วเพราะฉะนั้นเราใส่ทีหลังได้เลยนะครับ และเมื่อทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันสุดท้ายเลยครับก็คือไข่ไก่ครับผมแล้วก็ตีให้เรียบร้อยเลยนะครับก่อนที่จะลงไปในกระทะครับ ถ้าคิดว่าหลนมันแห้งเกินไปเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะครับแล้วก็ปรุงแต่งรสชาติกันไประหว่างที่ทำเอาที่ถูกใจนะครับหลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมจัดจานได้เลยครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้เต้าเจี้ยวหลนครับหรือหลนเต้าเจี้ยวก็เหมือนกันนะครับเรียกยังไงก็ได้มีทั้งหมูสับแล้วก็กุ้งสดในนี้ด้วยเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ โรยพริกลงไปสักนิดหน่อย แล้วก็วางใบผักชีสักหนึ่งใบนะครับ ลองทำกันดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับติชมรายการกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีกันทุกคนลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ